จะแตกสองข้าง แล้วก็ ระบบสกัดอันนี้มัน อ่าจะจะลองปรับเลยไหม ในทางเฮดก็คือ ทางนี้อ่ะ แล้วผมปรับไปสี่อ่ะ เห็นไหมครับเนี่ยมันคือหนืดขึ้น อ่ะอ่ะลองดู อันนี้มันก็จะคืน มันจะคืนเร็วขึ้น preload เนี่ยมันก็คือการการรับน้ำหนักการรับน้ำหนักของ การรับน้ำหนักเบื้องต้นแล้วกันเรียกว่าการรับน้ำหนักเบื้องต้น บางคนเข้าใจว่า ยิ่งหมุนมันจะยิ่งทำให้แข็ง อ่ามันไม่ทำให้แข็งแต่มันทำให้ อ่าสปริงตัวเนี้ย ระยะที่ เริ่มต้นของการทำงานมันนะ เร็วขึ้นจริงๆแล้วเราอ่ะรับน้ำหนักได้หนึ่งร้อยหกสิบกิโลอยู่แล้ว ซึ่งตัวเนี้ยต่อให้มันหมุนขึ้นหมุนลงก็รับได้หนึ่งร้อยหกสิบเหมือนเดิมแต่ยิ่งเรากดมันลงไปมันจะยิ่งไปหาหนึ่งร้อยหกสิบเร็วขึ้น อ่า เพราะมันอย่างยิ่งยิ่งมันมีสองข้างเนี่ยควรที่จะตั้งให้มันเท่ากัน เพราะว่าอะไรเพราะเวสป้าเวลาใส่ไปแล้วมันตั้งยาก ถูกไหม อ่าเพราะฉะนั้นผมจะแนะนำว่า
ตั้งสองข้าง
อยากอยากให้ตั้งก่อนค่อยใส่
แล้วค่ามาตรฐานนะครับการตั้ง
ในการตั้งการวัดนะครับผมการใส่
อ่าเดี๋ยวผมนี่เนี่ยผมผมจะวัดให้ดูนะอันเนี้ยผมจะวัดว่าอันเนี้ยเขาตั้งมาเท่าไหร่ อันนี้เราผมวัดได้ร้อยเก้าสิบห้าตรงนี้นะร้อยเก้าสิบห้าเรายังไม่รู้ว่าสปริงนี้ยาวเท่าไหร่แต่ผมวัดได้ตอนนี้มันร้อยเก้าสิบห้า
จาก
อ่าจากจากขอบสปริง
ปิง
ขอบจากขอบจากขอบสปริงนะครับ
ครับผม
ถ้าเรามีตลับเมตรก็มาเกาะเกาะนี่อ่าเกาะสปริงแล้วก็วัดถึงขอบสปริงล่าง
ดึง
วัดจากขอบสปริงถึงขอบสปริง
ทุก ไม่ว่าจะโช้ค ที ที เอส หรือโช้คสปริงก็เหมือนกัน
มันใช้หลักการตั้งเดียวกัน อ่าต้องพูดอย่างนี้ค่าเริ่มต้นในการปรับ preload อ่าที่ดีคือส่วนมากจะอยู่ที่เริ่มต้นที่ห้ามิล อ่าแล้วเราก็ดูในในช่วงเนี้ยช่วง stroke เนี่ย ถ้า ใส่รถแล้วแล้วคนนั่งแล้ว มันยุบมากเกินไป อันเนี้ยจะต้องถอดมาแล้วกดสปริงลงไปอีกอ่าผมแนะนำให้กดทีละหนึ่งรอบหรือหนึ่งมิลอ่ากดแล้วก็ลองดู ว่ายุบไปเยอะมากน้อยแค่ไหน อย่างเงี้ยให้มันให้มัน balance กับคนขี่ แล้วคราวนี้พอมันตั้งตัวนี้แล้ว อ่าอันนี้ rebound เนี่ย เราใช้ได้ระยะของเราเลยมันใช้ได้ยี่สิบสองระดับ ยี่สิบสองก็คือบิดจากขวาสุด ไปซ้ายสุด ก็คือบิดบิดมาจนมันรู้สึกอย่างเงี้ยเนี่ยนี่คือสุดแล้ว
อันนี้สุดแล้วพี่
อ่าคือไม่ต้องไปฝืนมันละเนี่ยอันนี้คือสุดแล้วหรือสังเกตง่ายๆคือ
นี่คือ
มันขึ้นมาจนจนถึงด้านบน
แล้วค่ามาตรฐานของตัว rebound ครับ
อ่าผมจะอธิบายให้ฟัง พอมันมียี่สิบสองถ้าเราคิดง่ายๆเราหารเราหารครึ่งก็คือสิบเอ็ด ถ้าสิบเอ็ดก็คืออยู่ตรงกลางใช่ไหมครับอ่าสมมติลองบิดไปก่อน สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดแต่นี้อยู่ตรงกลาง แต่ส่วนมากผมจะไม่ค่อยนับเลขคี่ผมชอบเลขคู่ผมนับสิบสอง อ่านี่คืออยู่ตรงกลางปุ๊บอันข้างนั้นก็หมุนไปทางเดียวกัน อันเนี้ย จะต้องลองขี่ ต้องลองต้องลองขี่อย่างเดียวเลยถึงจะตอบได้ว่าพอดีหรือไม่พอดีอ่าตอนนี้ผมจะแนะนำในการปรับว่าสมมติลูกค้าไปขี่แล้ว แล้ว บอกว่า ถ้าโช้คมันหนืดไป โช้คมันหนืดมันก็จะคืนไม่ทันใช่ไหมครับ อ่า โช้คมันหนืดไปเวลาขี่ในซอยอย่างเงี้ยมันอาจจะรู้สึกกระด้างเราก็ปรับมาทางนี้ ก็คือปรับมาทาง L
L
มันก็จะคืนเร็วขึ้น เวลาเจอลูกระนาดอะไรเงี้ยมันก็จะยืดได้เร็วขึ้นมันก็จะ เหมือนกับรถมันจะไปพร้อมกับตัวเรา อ่าสมมติถ้าโช้คมันหนืดเราเจอลูกระนาดตัวเราอะลอย แต่รถมันไม่ลอยอารมณ์อารมณ์ประมาณนั้น อ่าแต่สมมติถ้ามันดีดเร็วไปมันก็จะดีดล้อหลังมันจะลอยใช่ไหมอาอาการนี้น่าจะเคยเคยเคยเจอใช่ เนี่ยนะครับคือปรับตรงนี้ มาได้เลย อ่า พอเราตั้งขาตั้งคู่เนี่ยมันจะยืดสุดใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวเอาน้ำหนักสักหนึ่งคนเป็น เป็นเป็นเกณฑ์แล้วกันเอาใครก็ได้มานั่ง นั่ง อ่า อ่าอันเนี้ยปุ๊บเราดูที่โช้คหน้าเห็นไหมครับพอนั่งปุ๊บ
อ่ะเอาเอานี่ขึ้นเลยเดี๋ยวพี่จับหน้าให้
อ่ะ
จับให้นั่งเลยเอาขาขึ้นเลย
อ่าเห็นไหมครับอ่าจะจะลองปรับเลยไหม
อ่ะ
ได้ครับผมเดี๋ยวผม
เอาเอาเอาตัวอุปกรณ์ในในกล่องก็ได้ครับอ่าเพราะเนี้ยตอนเนี้ยผมดูด้วยตาแล้วดูเนี่ยยุบเยอะ ใช่ครับอ่าหลักการง่ายๆคือ ข้างหน้ามันปรับจุดเดียวคือปรับที่สปริง แล้วก็คลายน็อตแล้วก็หมุนขึ้นหนึ่งรอบ หนึ่งรอบก็คือจนจนในน็อตเมื่อกี้กลับมาที่เดิมนะ
ที่เดิมโอเค
มันก็คือหนึ่งรอบ อ่ะ
เพราะงั้นมานั่งต่อ
ต้องมันต้องเป็นแต่ทุกข้อเป็นคนเดิมอ่ะ มานั่งอาจจะได้รู้ว่าค่าความมันเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่ ยืมตัวหน่อยมันต้องเป็นคนน้ำหนักเดิมก็เดิมมานั่งจะได้รู้ว่าอ่ะลอง อ่ะลองครับลองนั่งลองนั่งเหมือนเมื่อกี้
ที่กลับนะ
เห็นไหมครับสังเกตว่ามันจะองศามันจะไม่ไม่เอียงเท่าเดิมนะ อ่ะเนี่ยอันนี้เราเราปรับแค่หนึ่งรอบนะ
รอบเดียวเลยนะ
เห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมว่าพอหนึ่งรอบเนี่ยแสดงว่าแกนมันจะเหลือเยอะขึ้นแล้วสำหรับสำหรับคนที่น้ำหนักประมาณเนี้ย เนี่ยน่าจะเริ่มพอดีแล้ว
พอแล้ว
อ่า อันนี้เรา แต่อันเนี้ยมันต้องรอจนกว่ารถจะมีเจ้าของถึงจะบอกได้ว่าจะปรับเท่าไหร่อ่าใช่อันนี้ต้องเดี๋ยวรบกวนเอาคืนเท่าเดิมเอาข้างหน้าคืนเท่าเดิมอ่ะ เดี๋ยวผมลองดูก็ได้ว่าสมมติคลายออกเนี่ย อ่าคลายคลายลงเหมือนเดิมอ่าเมื่อกี้เราปรับขึ้นหนึ่งรอบนะก็เอาเอากลับคืนหนึ่งรอบ อันนี้ในเคสที่สมมติว่าตอนเนี้ย คนที่ขี่น้ำหนัก น้อยแล้วเขาบอกว่ามันกระด้างไป อ่า ก็ใช้วิธีโอนข้ามก็คือคลายมันลง อ่าเพื่อให้มัน
ให้มัน
ให้มันยุบได้มากขึ้นอ่าประมาณนี้แล้วกัน ถ้าถ้าเอาง่ายๆคือเพื่อให้มันยุบได้มากขึ้น
อันนี้ผม
ของอะไร
อันนี้ผมบอก
อ่าเราสังเกตเมื่อกี้เมื่อกี้มันเอียงเท่านั้นใช่ไหมครับอ่าสมมติตอนนี้เราคลายลงหนึ่งรอบคลายลงนั่งเลยครับ เห็นไหมครับว่ามัน ว่ามันอ่าองศาการเอียงมัน มันมากขึ้นก็ก็แสดงว่าแกนมันหด น้อยลง อ่าแล้วคราวนี้มาที่โชคหลัง อันนี้ต้องต้องถอดใช่ต้องถอดเอาฝาออก ถอดโชคออกมาแล้วก็ปรับสปริงอ่าแต่ส่วนมากผมจะใช้ทริคก็คือ หันให้ตัวหกเหลี่ยมอ่ะไปทางด้านหน้า เวลายก U-box ออกอ่ะมันยังจะล้วงได้อยู่ อ่ายังจะล้วงขันเอาหกเหลี่ยมขันได้อยู่ อ่าสำหรับ แอล เอ็กซ์ สปริงก็รู้สึกจะทำได้ จี ที เอส จะทำไม่ได้ ใช่ แล้วก็อ่าเดี๋ยวผมจะลองอ่าลองลองขย่มนะครับ
ขยมอะไรครับ
อ่าอันนี้มันจะอยู่ประมาณนี้นะอ่าผมจะลอง ถ้าปรับเราปรับให้มันหนืดอ่ะที่บอกว่ามี H กับ L ใช่ไหมครับ ผมจะปรับไปทาง H นะครับ ปรับไปทาง H ก็คือ ทางนี้อ่า แล้วผมปรับไปสี่ห้าคลิกอ่าลองดู อ่ะ เห็นไหมครับเนี่ยมันคือหนืดขึ้น อันนี้คนที่รู้สึกได้คือคนขี่ ใช่ไหมจะรู้สึกว่ามัน มันหนืดขึ้นอ่าอันนี้ผมปรับไปทาง L อ่ะอ่ะลองดู อันนี้มันก็จะคืน คืนอ่าเขาเรียกว่าไงมันจะคืนเร็วขึ้น อ่าก็ดูง่ายๆมันคืออ่ารถรถอะมันเบาะมันจะตามจะตามก้นเรามากขึ้น อ่าเนี่ยความพอดีอ่ะมันอยู่ที่ ต้องขี่ใช่ครับแต่ถ้ามดลูกค้าขี่ลูกค้าปรับไม่เป็น ลูกค้ามาบอกอ่าพี่ผมขับไปผม มีอาการประมาณว่า เหมือนแบบไปเจอลูกระนาดขับมาแล้วลูดเงี้ยแล้วแบบล้อมันลอยไปเลย อ่าอ่าบางทีมันปรับไว้หนืดเกินมันมันยืดไม่ทันอ่าก็ต้องมาปรับ แต่ส่วนมากก็คือต้องอ่าแล้วบางคนถามว่า แล้วปรับช้าๆมันเอาไว้ใช้กับอะไร รถอ่าสมมติเราวิ่งวิภาวดีอย่างเงี้ยขับทางยาวๆอย่างเงี้ยถ้าเราปรับเร็วๆอ่ะรถมันจะโยน อ่าใช่รถมันจะโยนใช่เราก็ต้องปรับให้มันหนืดขึ้นก็คือปรับมาทางนี้ อ่าใช่มันก็จะดูดถนนได้มากขึ้นอ่าอารมณ์เดียวกัน ข้อดีของมันวันนี้เราไปลาดพร้าว ถนนมันแบบ อ่า มันคืนไม่ทันใช่ครับมันที่ง่ายสุดคือ อ่าทำให้มันคืนได้เร็วขึ้นอย่างเงี้ยอันนี้มันจะเป็นข้อดีของโช้คที่ปรับได้แบบนี้ ที่ผมบอกว่า อันเนี้ยเวลามันยุบอ่ะ มันก็จะยุบขึ้นมาแค่นี้ อ่าเวลาที่มันโช้คมันยุบใช่ครับ แต่พอเป็นโชคแต่งปุ๊บมันเก้าสิบองศาแล้วเวลายุบมันก็จะขึ้นมาประมาณนี้ซึ่ง ที่ผมบอกว่าถ้าไปใส่ จี ที เอส อ่ะหรือหรือบางคนถามว่า มันเตี้ยกว่านี้ได้ไหม ถ้ามันเตี้ยกว่านี้พอนั่งปุ๊บสังเกตว่าเมื่อกี้พอเรานั่งปุ๊บมันจะไม่ได้ตรงอย่างนี้แล้ว มันจะยุบมาประมาณนี้แล้วยิ่งเวลาที่มันยุบกระแทกอีก มันจะยันโชคไปข้างหน้า อ่า มันก็จะทำให้พวก จุดยึดต่างๆมันเสียหาย แต่ถ้ารถใหม่ๆเงี้ยมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยยังไม่ค่อยเห็น เห็นผลตรงตรงนั้นอ่ะอ่าเพราะจุดยึดต่างๆมันยัง มันยังหล่อลื่นอยู่ แต่ถ้าเป็นรถที่แบบใช้งานมานานๆแล้วเงี้ย จาระบีพวกตามจุดยึดเนี่ย
มันก็เสื่อมแล้ว
ใช่มันฝืดพอมันฝืดปุ๊บแล้วมันโชคที่มันแบบยุบมากๆเงี้ย มันจะไม่เขาเรียกว่าไง ลูกปืนมั่งอะไรมั่งอ่า
แล้วอ่า การเปลี่ยนโชคแต่ละครั้งนี่แนะนำควรเปลี่ยนอ่าประมาณยังไง
หมายถึงว่า
ถ้าเกิดสมมติในกรณีลูกค้าซื้อไปแล้วใช้ไปสักปีสองปีสามปี
อ่า
อ่าแนะนำที่
ระยะ service ใช่ไหมครับ
ใช่
ระยะ service ปกติของโชคอ่ะมันจะเปลี่ยนน้ำมันแล้วกันเราเรียกว่าเปลี่ยนน้ำมันนะ เปลี่ยนน้ำมันมันปีละครั้งเนาะปีละครั้งหรือหนึ่งหมื่นโล อันนี้คือเปลี่ยนน้ำมัน
ครับ
อ่าเปลี่ยนน้ำมันเปลี่ยนซีล อ่าสามารถผมได้เลย
ครับ
ส่วน ที่เกินปีไปแล้วอ่ะไอ้พวกนี้มันจะมีค่าใช้จ่ายแต่มันถูกรู้สึกกับหลักร้อยไม่เกินพันนะ
ไม่เกินพันครับ
เก้าร้อยเก้าสิบหรือไงผมจำไม่ได้ละ overhaul ก็คือเปลี่ยนเปลี่ยนซีล
ซีล
เปลี่ยน O-ring เปลี่ยนน้ำมัน
ซีลเป็นน้ำมัน
อ่าเติมไฮโดรเจนใหม่ก็คือทำให้โช้คกลับมาใหม่อีกครั้งประมาณนี้แต่โช้คอะไหล่ที่มันเสียหาย อะไรอย่างเงี้ยพวกนี้เรามี support หมด ในเคสที่แบบรถล้มรถอะไรมาเงี้ย อะไรเงี้ยอันนี้เราก็มี support อะไหล่ อ่า
ไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่
ประมาณนี้
ถ้า
มันไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่ทั้งตัวอ่าเรียกว่าไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่ทั้งตัวแต่บางคนแบบ
รถรถอุบัติเหตุ
อ่ารถสมมติรถชนแล้วกันรถชนเนี่ยแกนไปอยู่แล้ว
แกนคด
อ่าแกนคดอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องไปดัดแกน อ่า ส่งมามาเปลี่ยนแกน
ส่งไปฮอนเปลี่ยนแกน
อ่าอ่าส่งมามาเปลี่ยนแกน
ระยะเวลาในการ
ครับ
ทำซ่อม
ปกติก็อยู่ประมาณสัปดาห์
สัปดาห์หนึ่ง
สัปดาห์สองสัปดาห์แล้วแต่คิวงานอ่า คือซ่อมจริงๆอ่ะสัปดาห์หนึ่งมันก็ซ่อมเสร็จ
ครับ
อ่า
เอาเผื่อเผื่อเผื่อตีไปตีกลับ
ใช่เพราะว่า กว่าจะอ่าแจ้งผมไป กว่ากว่าจะรถจะมารับหรือกว่าผมจะมารับอะไรอย่างเงี้ยอ่าทำเสร็จแล้วกว่าจะมีคนมาส่งหรืออะไรอย่างเงี้ยอ่าประมาณนี้ครับก็เผื่อไว้หนึ่งถึงสองสัปดาห์